สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง DIY by ช่างพงทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวงานของผมว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ แต่ละรุ่นมีราคาเท่าไหร่ติดต่อสอบถามช่องทางไหน และจะมารีวิววิธีการใช้งานและการดูแลรักษาอย่างละเอียดเลยนะครับในคลิปนี้ ก็เน้นย้ำนะครับว่างานผมเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะครับไม่มีโอนก่อนเด็ดขาดนะครับงานไม่มีมัดจำนะครับจองคิวงาน ก็แจ้งราคาเลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับผมเรียกว่าทรง sniper นะครับผมเป็นท้ายไม้ประดู่นะครับราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีรางสำหรับยึดกล้องให้นะครับผม ขากล้องสามารถยึดได้ทั้งแบบขากล้อง 11 มิลและ 20 มิลนะครับผมมีศูนย์หน้าศูนย์หลังให้นะครับ ราคา 3,500 บาทไม่รวมกล้องนะครับผม กล้องผมไม่มีจำหน่ายนะครับลูกค้าต้องหาซื้อติดเองนะครับในเพจ Lazada มีขายเยอะครับผมกล้อง ส่วนรุ่นที่2นะครับตัวนี้ผมเรียกกำคอนะครับเป็นหรือทรง CZ นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 3,500 บาท ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับมีรางยึดกล้องเหมือนกันนะครับยึดได้ทั้ง 11 และ 20 มิลเหมือนกันนะครับมีศูนย์หน้าศูนย์หลังให้นะครับผม ราคาไม่รวมกล้องเหมือนกันนะครับ มาต่อที่ อีกรุ่นเลยนะครับตัวนี้จะเป็นท้ายไม้ยางพารานะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,800 บาทราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม ราคานี้ไม่รวมกล้องนะครับผม รุ่นนี้จะมีเฉพาะสีดำนะครับผมไม่มีสีอื่นนะ2,800ท้ายจะบางกว่ารุ่น 3,500 นะครับน้ำหนักจะเบากว่านะครับผม ก็เน้นย้ำนะครับว่างานผมเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะครับ ส่วนความแรงนะครับเท่ากันทุกรุ่นนะครับเพราะว่าถังลมกับลำกล้องยาวเท่ากันนะครับผมต่างแค่ชุดพานท้ายนะครับ สำหรับ ความแม่นยำนะครับก็ไม่เกิน 20 เมตรแล้วแต่ฝีมือคนยิงนะครับแต่ความแรงก็ 70-80 เมตรยิงถึงสบายเลยนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับก็ เบอร์โทร 0925108516 นะครับที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าจอนี้นะครับผม มีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับเน้นย้ำเลยว่าเบอร์นี้เบอร์เดียว 0925108516 นะครับ ส่วน ID Line นะครับก็ DIY by พง3นะครับตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับผม ส่วน Facebook ก็พงวงศรเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่ผมขึ้นไว้หน้าจอตามนี้เลยนะครับช่องทางการติดต่อสอบถามนะครับผม ก็มาชี้แจงการรับโทรศัพท์การตอบเฟซตอบไลน์นะครับ รับโทรศัพท์บางทีผมอาจจะไม่ได้รับเพราะว่าบางทีทำงานอยู่เนาะบางทีแต่ถ้าเห็นเบอร์โชว์ขึ้นมา เดี๋ยวผมโทรกลับอีกทีนึงนะครับผมโทรกลับทุกท่านนะครับ ส่วนเฟซส่วนไลน์ก็ ตอบทุกท่านนะครับอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าตอบทุกท่านนะครับผมทยอยตอบอยู่นะครับผมบางทีผมอาจจะให้แอดมินตอบแทนอยู่นะครับผม เพราะบางทีผมก็ต้องทำงานเนาะ ก็มาดูรีวิวการใช้งานกันเลยนะครับผม ก็สวัสดีครับสวัสดีทีนะครับก็ จะมาเทสการใช้งานให้ชมนะครับผม การใช้งานก็ง่ายนะครับระบบนี้ไม่ยุ่งยากนะครับผม ตัวนี้นะครับทรง sniper นะครับราคา 3,500 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกปืนที่ใช้นะครับเป็นลูกปืนจักรยานนะครับเป็นเม็ดกลมๆอย่างนี้นะครับ 5/16 หรือว่า8 มิลนะครับหาซื้อได้ตามร้านขายจักรยานนะครับหรือใน Lazada ใน Shopee ก็มีขายนะครับผม การใช้งานนะครับ ก็เราผลักตัวนี้ไปด้านหน้านะครับ ดูว่าไกลขึ้นเด้งไปรับนะครับที่สำคัญนะครับน็อตตรงนี้นะฮะ อย่าไปหมุนจนสุดนะครับถ้าเราหมุนสุดให้คลายนิดนึงนะครับคลายนิดนึง แล้วก็สูบครับผมประมาณ10 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เวลาสูบนะครับพยายามกด ตัวนี้นะครับกดลงให้สุดนะครับไม่ใช่ค้ำแค่สปริงนะครับมันนี้ ถ้าต้องการแรงๆก็เอาแบบจนสูบไม่ลงก็ได้นะครับแต่ว่าสำคัญต้องสูบให้สุดนะครับผม ก็แค่นี้ครับ การบรรจุลูกนะครับบรรจุด้านหลังนะครับผม นี่ครับยกตัวนี้ขึ้นดึงคืนด้านหลังนะครับ ป้อนลูกลงตัวนี้จะมีรูป้อนลูกนะครับผม อย่างนี้นะครับแล้วก็ผลักไปด้านหน้า ชนนะครับ มีแม่เหล็กนะครับลูกไม่ไหลนะครับผม ความแรงก็70-80 เมตรยิงถึงนะครับผมแต่ว่าระยะความแม่นยำของตัว8 มิลก็จะค่อนข้างจะ ไม่สู้เบอร์2นะครับระยะ20 เมตรถ้ายิงโดนก็ถือว่าฝีมือนะครับผมอยู่ที่คนยิงเป็นหลักนะครับความแม่นนะครับผม เดี๋ยวผมลองเทสยิงให้ดูนะครับ นะครับ พอยิงเสร็จนะครับผม ก็ผลักแกนตัวนี้ไปด้านหน้าเหมือนเดิม แบบนี้นะครับแล้วก็สูบนะครับ สูบกดลงให้สุดนะครับ1 4 7 8 9 10นะครับเอาแรงก็เพิ่มได้ครับผม แบบนี้นะครับผลักก็บรรจุลูก เวลาบรรจุลูกนะครับยกปลายกระบอกปืนขึ้นด้านบนนะครับไม่งั้นก่อนที่แม่เหล็กจะดูดลูกมันจะไหลออกนะครับบางท่านบรรจุลูกถ้าเอาปลายเอียงลงเลยมันแม่เหล็กยังไม่ดูดนะครับลูกจะไหลทิ้งก่อนเนาะ ก็ให้พยายามเอียงขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนใช้งานนะครับพยายามสูบลมก่อนค่อยบรรจุลูกนะครับจะเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ท้ายเสร็จผลักไปด้านหน้า สูบ1 2 4 5 6 7 8 9 10นะครับ เน้นย้ำนะครับตัวนี้ราคา 3,500 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับไม่รวมกล้องนะครับตัวนี้ ทรง sniper นะครับถ้าสั่งก็คือบอกว่าทรง sniper ท้ายประดู่นะครับ ตัวงานนะครับถ้าติดกล้องก็จะมี ความสวยงามขึ้นแล้วก็ทำให้เราสามารถเล็งได้ง่ายขึ้นนะครับกล้องก็สามารถเล็งง่ายขึ้นนะครับ มีความสวยงามนะครับเก็บไว้โชว์ได้เนาะแบบนี้ ขากล้องความพิเศษของขากล้อง สามารถยึดได้ทั้งขา 11 มิลและขา 20 มิลนะครับผมสามารถถอดได้นะครับขากล้องไม่ได้เชื่อมติดกับลำกล้องนะครับความพิเศษของขากล้องตัวรุ่นใหม่นะครับผม สามารถถอดได้ถ้าท่านไหนไม่อยากได้ขากล้องก็สามารถถอดได้นะครับเป็นศูนย์หลังในตัวนะครับมีศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเนาะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ทรงกำคอนะครับก็คือราคาก็ 3,500 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางแต่ราคาไม่รวมกล้องนะครับทุกรุ่นราคาไม่รวมกล้องนะครับผม งานก็จะประมาณนี้ครับเป็นท้ายประดู่ ติดกล้องก็จะมีความสวยงามขึ้นเวลาเรายิงแล้วก็ทำให้เราเล็งได้ง่ายขึ้นนะครับผม เน้นย้ำนะครับว่า ความแม่นไม่รับประกันนะครับอยู่ที่ฝีมือคนยิงล้วนๆนะครับผมความแม่นนะครับ ก็ความแรงก็ 70-80 เมตรนี่ยิงถึงสบายเลยนะครับผม นี่นะครับ ถ้าไม่ติดกล้องก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สูบ บรรจุลูกก็เหมือนกันนะครับ มีชุดโหลดคืนหลังนะครับ บรรจุไปด้านหน้านะครับ มีแม่เหล็กนะครับไม่ไหล ยิงเสร็จ ถัดไปด้านหน้าแล้วก็สูบนะครับ 2 7 9 10นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นท้ายไม้ยางพารานะครับผมราคาอยู่ที่ 2,800 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทาง ราคาไม่รวมกล้องนะครับผม ก็เน้นย้ำเลยนะครับว่างานผมเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวไม่มีโอนไม่มีมัดจำนะครับผมถ้ามีใครแจ้งให้โอนหรือ มัดจำก็แสดงว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับส่วนเบอร์โทรก็ เบอร์เดียวที่ผมที่ให้ไว้นะครับคือ 0925108516 นะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับ การตอบเฟซตอบไลน์อาจจะช้าหรือรับโทรศัพท์ช้าก็ ต้องขออภัยนะครับบางทีโทรเข้ามาเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับบางทีทำงานอยู่เนาะ แต่ว่าตอบทุกท่านนะครับผมอาจจะช้าบ้างนะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับผม งานผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะติดกล้องก็จะมีความสวยงามขึ้นนะครับ นี้ การใช้งานทุกตัวเหมือนกันนะครับนี่ผมสูบลมทิ้งไว้แล้วล่ะครับ ดึงชุดโหลดลูกคืนหลังนะครับ เอียงปลายกระบอกขึ้นด้านบนนะครับบรรจุลูกนะครับ แล้วก็ผลักไปด้านหน้านะครับ แบบนี้เนาะ เนี่ยครับความแรงก็พอใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ เอาไว้ยิงเป้ายิงอะไรเล่นนะครับผม แต่ความแรงก็ไม่สู้ตัว PCP นะครับ PCP มันแรงดันสูงนะครับผมตัวนี้ก็ แรงดันอยู่ที่120นะครับผมที่ผมเคยอัดแล้วก็ผมเทสลมดูนะครับผม ก็เน้นย้ำเลยงานผมก็ เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะครับผมเน้นย้ำตัวนี้นะครับเพราะว่า มีหลายท่านนะครับย้ำทุกคลิปก็ยังโดนหลอกอยู่นะครับให้ยังโอนเงินให้มิจฉาชีพอยู่นะครับเบอร์โทรผมก็เฉพาะเบอร์ที่ผมแจ้งไว้ในไลน์นะครับผมในนี้นะครับถ้านอกจากเบอร์ที่ผมแจ้งไว้ก็คือเป็นมิจฉาชีพนะครับID ไลน์ก็ DIY by พง3แล้วก็ Facebook พงวงศรนะครับ ถ้าเพิ่มเพื่อนในไลน์ไม่ได้หรือ Facebook ไม่ได้ก็แสดงว่าเพื่อนเต็มก็โทรเลยนะครับผมโทรเข้ามาได้เลยนะครับผม ถ้าผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับอีกทีนึงนะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้นะครับงานผม งานบ้านๆครับผม ก็ยังไงก็ขอฝากติดตาม ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับถ้าท่านติดตามผมมาจากแรกจะรู้ว่างานผมก็ อัปเดตขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับผม มาดูงานชัดๆอีกทีนะครับผม นะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ทรง sniper นะครับ ตัวทรง sniper นะครับ ราคา 3,500 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาไม่รวมกล้องนะครับผม ทรงกำคอ ราคาก็ 3,500 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ราคาไม่รวมกล้อง ตัวนี้ก็ทรง sniper เหมือนกันนะครับ แต่เป็นท้ายไม้ยางพารานะครับ จะมีความเบามากกว่า แล้วก็ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ราคาไม่รวมกล้องนะครับ ส่วนลูกที่ใช้นะครับ ก็เป็นลูกปืนจักรยานนะครับ เม็ดกลมๆ ที่เขาเรียกว่า 8 มิล แต่ที่จริงมันคือลูก5/16นะครับ มันเป็นนิ้วเนาะ งานก็จะประมาณนี้ ถ้าท่านที่ติดตามผมมาจากแรกๆเลย จะรู้ว่างานผมก็ มีการพัฒนาหรืออัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เปลี่ยนแปลงรูปแบบรูปทรงอยู่นะครับผม ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ เน้นย้ำนะครับ ไม้ประดู่แต่ว่าลายอาจจะไม่เหมือนกันทุกต้นนะครับ มันนี่คือความพิเศษของไม้อยู่แล้วครับ คือแต่ละต้น ที่ได้มามันก็จะลายไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นไม้ประดู่ 100% ครับผม ตัวนี้เป็นไม้ยางพารานะครับ ตัวสีดำแต่เหมือนกันทุกตัว ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม